สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับในชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับหญ้านะคะ ชื่อว่าหญ้า ซิวคักนะคะ หรือว่าหญ้านางนวลนะคะ อันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นหญ้าที่เป็นสมุนไพรสามารถใช้ทำเป็นอาหารนะคะทำเป็นขนมหวานได้นะคะ โดยนะคะหญ้าตัวนี้นะคะ นี่ตรงนี้ที่เพิ่นจะเอานะคะ ทุกคน นะคะ อยู่ในหมู่บ้านตอนนี้กำลังจะเริ่มหาหญ้านะคะหญ้าตัวนี้เขาจะใช้ดอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเสียเอาให้เบิ่งนะคะ เป็นหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าหญ้าซิวคัก หรือว่าเป็นอีก ภาษาไทยอีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันทั่วๆไปก็เรียกว่าหญ้านางนวลนะคะ เป็นดอกหญ้าประมาณนี้นะคะ ส่วนที่ เราจะเอานะคะก็คือเป็นส่วนดอกนะคะ นี่ส่วนนี้นะคะเราจะเด็ดใบออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่กิ่งที่ติดกับดอกหญ้านะคะ กิ่งที่ ก้านเขาที่เขาติดอยู่กับดอกหญ้านะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไอ้นี่ให้ดูนะคะ วางไม่ได้ค่ะ ขอโทษทีนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ ก็ถือว่านะคะ นี่เฮามาเอาอีตัวที่เพิ่น เป็นดอกนะคะ เป็นดอกแล้วทีนี้ก็เอาใบออก เอาก้านออกให้เหลือแค่ก้านที่ติดดอกนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปตากแห้งนะคะสำหรับสรรพคุณของหญ้าตัวนี้นะคะ ทุกคน จะ มีสรรพคุณแก้ไอนะคะ ขับเสมหะเนาะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ ปวดตามข้อปวดตามกระดูกนะคะ สามารถจะแก้ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้านางนวลนะคะ ใช้ส่วนดอกมาซึ่งมาทำเป็นขนมหวานอย่างที่นิยมกันก็คือจะเอาไปผสมกับแป้งนะคะ พอเวลาเราตากแห้งเราจะใช้ได้นานเนาะเราก็จะเอาไป ตากแดดให้แห้งเลยนะคะ แห้งสนิทเลยเสร็จแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้เพื่อที่จะ ทำให้ขนมนิ่มนะคะ แป้งนิ่มนะคะอย่างเช่นขนมเทียนเนาะถ้าสมมุติว่าเรา คั้นแป้งอย่างเดียวมันอาจจะทำให้แป้งแข็งพอเราผสมดอกหญ้าลงไปนะคะ แป้งก็จะทำให้มีความนุ่มนะคะ มีความหอม มีความอร่อยเพิ่มรสชาติขึ้นมานะคะ ส่วนหญ้าตัวนี้นะคะสรรพคุณเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับแก้ไอ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ของโรคข้อโรคกระดูกนะคะ อันนี้สามารถแก้ได้นะคะสำหรับหญ้านางนวลนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะ ตอนนี้ทางชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่ไหนนะคะ สามารถที่จะทำเป็นรายได้เสริมหลังจากการทำไร่ทำนาเสร็จนะคะ ทุกคนนะคะเขาก็จะมาเก็บเอาดอกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะไปเอาใบออก เอาก้านที่ยาวๆนี้ออกให้เหลือแค่ก้านที่ติดดอกนะคะ เสร็จแล้วตากให้แห้งนะคะ แล้วก็เอานำสมุนไพรตัวนี้นะคะ ส่งขายจะมีพ่อค้าแม่ขายมารับนะคะ ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับช่วงนี้หญ้าตรงนี้จะออกในหน้าแล้งนะคะ ก็คือหลังจากที่ทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็จะมีเศษฟางเศษอะไรเนาะเขาก็จะ ออกมาเป็นหญ้าตัวนี้นะคะ เรียกว่าหญ้านางนวลหรือ หญ้าซิวคักนะคะ เอาไปทำขนมเทียน เอาไปทำขนมเข่งหรือขนมอื่นๆนะคะ ถ้ามีการตากให้แห้ง เสร็จแล้วก่อนนำมาปรุงเราก็จะไปต้มน้ำประมาณ 20-30 นาที เพื่อที่จะเอามาสับๆๆให้ละเอียด แล้วก็ผสมแป้งนวดแป้งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับชุมชนนะคะ เวลาที่เราเอาไปแล้วเราก็จะต้องไปเด็ดใบเด็ดก้านที่ยาวๆออกนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้เลย นะคะ หากที่บ้านใครนะคะ ทุกคน ที่บ้านใครมีหญ้าแบบนี้นะคะ เป็นหญ้าซิวคักหรือเป็นหญ้านางนวลนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็เอาไว้ทำเป็นถนอมอาหาร ไว้แก้โรค แก้ หวัดแก้ไข้ได้นะคะ สรรพคุณของเขามีมากนะคะ ใช้ผสมอาหารเพื่อที่จะให้อาหารมีความนุ่มนะคะ ขนมเทียนนุ่ม ขนมเข่งนุ่มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าซิวคัก หรือหญ้านางนวลนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ หากชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ หรือว่าใครที่ มีแล้วอยากจะส่งขายสามารถที่จะส่งมาขายตาม ที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เขาจะมีบอกวิธีแล้วก็เขาจะมีบอกการรับซื้ออยู่นะคะสำหรับชุมชนของบ้านหนองฮะ แล้วก็ชุมชนในตำบลปราสาทหรือชุมชนที่อยู่รอบข้างเคียงนะคะ อันนี้คือเขาทำเป็นรายได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เรื่องราวดีๆของชุมชนเอามาฝากเพียงแค่นี้นะคะ หากชอบกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะทุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ